PUBG Mobile Thailand Pro League Season 2ครับ รอบแรกมี 24 ทีมครับ แข่งทั้งหมด 6 สัปดาห์ครับ จะมีกลุ่ม A B C ครับ โดยจะสลับกันลงครับ คัดเหลือ 16 ทีมเพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ ทีมที่ได้อันดับที่ 1-3 ครับ จะได้เข้าสู่รอบ SEA Final ครับ แล้วการแข่ง SEA Final ครับ จะเอาที่ 1-4 ไปแข่งใน World League นั่นเองครับ เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมที่ 16 และเป็นเกมแรกของสัปดาห์ที่ 2 ครับ วันนี้ครับ กลุ่มที่ได้ลงครับคือกลุ่ม A กับกลุ่ม B ครับ ส่วนกลุ่ม C ครับจะได้ลงพรุ่งนี้นะครับ โอเค ไปชมเกมแรกของสัปดาห์ที่ 2 เลยนะครับ เกมที่ 16 ครับ
แต่นี่คือตารางคะแนนของ 3 วันที่ผ่านมาครับผมหรือว่า week แรกนั่นเองครับ
ตอนนี้ครับผู้นำครับเป็น Power 888 KPS นั่นเองครับ129 แต้มครับ ตามมา RRQ Athena ครับ122 แต้ม
แล้วตอนนี้ฮะ Top Fragger นะครับผม Top Fragger เป็นหน้าของชเวฟ X ซึ่งเป็น MVP ใน week แรกด้วยนะครับผม 20 kill ครับผมกดไปทั้งหมด 20 kill
วงดีดไปที่กลางอีกทีหนึ่งครับท่านผู้ชมครับไม่มีใครถูกเลย
ต้องฮะ
นะครับทีมที่อยู่กลางวงอยู่แล้วอย่างวิสาดเกมมิ่งเนี่ย KOG เนี่ยครับผมอามูรี่เกมมิ่ง RRQ Athena เนี่ยไม่ต้อง move เลยครับ ได้ทูสต็อปลงมาแทนกิวี่เนี่ยรู้สึกว่าเริ่มเล่นดีขึ้นเยอะ
อ้าวแล้วอิสแป้งครับไปน็อกบูบัสจากพีระมิดได้เหมือนกันแล้วดู ABC 3 บูบัสออกไปหนึ่งครับศพแรกของเกมครับพีระมิดอีสปอร์ตแล้วตัดภาพมาคิวจากยูโรชั่นนะดูพาวเวอร์ครับทีทีจะดันเข้าใส่ผู้ชมครับเอาละฮะ
โอ้ย aggressive จัดๆเลยครับทีทีส่งทูสต็อปเซสโมออกขวามาเหมือนกันครับผมคิวยังไงทีทีปาระเบิดไปลูกแรก แล้วมีการเปลี่ยนเป็น M4 เดินขึ้นเนินขวามารอจุกจังหวะนี้ทิปมาได้แล้วเรียบร้อยผม Power แบบ1 kill ฮะฉีกหนี RRQ Athena ไป
โอ้โหจังหวะขอครับนิวทางฝั่งตัวนิวโรชั่นนิวเอ็กครับไม่ขึ้นมาขอช่วยมุมนี้ โอ้แต่ต้องชมการเข้าตีของพาวเวอร์ผู้ชมครับทีทีเมื่อกี้บอกเลยว่าฉายเดี่ยวแล้วดูมุมหนีวงขวาไป ยอดนายาก
วงเป็นยังไงวงกลับมาซ้ายครับ RRQ Athena กลางวงที่เขาดินครับ
โอ้ โหไปดูช้างเลยไงที่เขาดินผู้ชม
ใช่ โอ้อยู่ยาวๆตั้งแต่เฟสที่1ครับ RRQ รวมไปถึงทีม Secret Thailand ด้วยครับ
โอ้แล้วพาวเวอร์เกบูเข้ามาใหม่เป็นงี้ครับขอบวงทางด้านซ้ายครับเกยึดแล้วเรียบร้อยต้องครับโอ้แล้วดูครับซ้ายมือทางโตเกียวว่าเป็นทางฝั่งตัว CSA ทีมผู้ชมครับแล้วดูครับเอ็กโก้ครับไปน็อกแฟนบาติกจากวิสาเกมมิ่งได้เหมือนกัน
เอาละครับแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยครับเป็นอีกหนึ่งคิวของ Golden Cat ครับผม
ต้องสโมกวิ่งกลับโกดังแล้วดูวงใหม่อาละฮะ
กลางวงเป็นอามูรี่เกมมิ่งครับผมที่ยังเล่นได้ในบ้านแล้วทูสต็อปเข้ามาโดนระเบิดไป1ทีเหลือ
ครับ เอาแล้วทีทีไปน็อกมาแล้วทางฝั่งตัวมาตินเมื่อกี้ไปน็อกโตเกียวได้เหมือนกันแล้ว
70ครับ
2K ประเทศมาตินแล้วมุมนี้ด้านล่าง76
เอาแล้วเริ่มเปิดฟอร์ยิงกันแล้วในเฟสที่4ท่านผู้ชมครับจังหวะนี้พีขวามาเลดดอนแล้วเป็นมาตินออกจากเกมไปโดยเบเบ้เสียเดชได้มา1คิวสเปนต่อแล้วไอแม็กระเบิดเก็บซีแซงน็อกดาวน์ลงไปครับ
อู้แล้ว EQ ครับเราทำตัวแจ็คเคลลี่จากวิสาเกมมิ่งเหมือนกันแต่ภาพมาดูซอฟต้องปั๊มยาก่อนแล้วด้านล่าง A16 ขับมาจะไปทิมหรือเปล่าต้องรอดูเหมือนกัน
ทีทียังน็อกดาวน์อยู่เมื่อสักครู่นี้ครับยังไงฮะจะสามารถกลับไปชุบเพื่อนได้หรือเปล่าครับอย่างด้านหนึ่งใจแคลรี่โดนเก็บออกจากเกมไปโดยทีจี13อัมโจระเบิดเก็บได้ฮาร์ดไปอีกหนึ่งน็อกครับ
โอ้โหมีกันสองไว้ตัดภาพมาเวลบัตเข้ามาที่มุมนี้ครับน็อกอยู่2ทางฝั่งตัวทีโอโตโกไซเกอร์ลงแล้วอาจวนเข้าไปทางน้ำเจเซ่ครับไปเก็บอุ้ยแล้วตรงนี้ปาดมาสเปรย์มาล้มหนึ่งเหลืออีกหนึ่งคนในห้องน้ำอาร์มโจนสับปืนมาลาซิโอออกมาตัวสโมกมาเรียบร้อยจบ16เพื่อพวกไซเกอร์เจอวอลเลอร์เดอร์เบอร์เดอร์รับหมดตี้เหมือนกัน
ในนาทีที่17หายไปแล้ว1ทีมครับแล้วลาซิโอเนี่ยคือไปโดน JTZ ปิดออกจากเกมไป มุมนี้ RQ กลับมาเซตได้แล้วครับพาวเวอร์กลับไปช่วยแล้วจาดุยโดนสเปรย์จาก i2 headshot ไปเลยฮะ M4 จังหวะนี้ครับ
โอ้ต้องดูครับทางฝั่ง Power แยกกันเล่น 2-2 นี้ด้วยมั้ย
เอาเรื่องอยู่นะครับแต่ว่าบ้านอีก2คนที่อยู่ด้านนอกออกนอกวงไปแล้วครับ
ต้องครับ
ถูสตอพาพิกดูอยู่ว่า
โอ้แล้ว
TPP มุมนี้เอิร์นนี่ G9 เป็นงูอยู่ครับ
โอ้ดูครับเช็คบ้านไกลผู้ชมครับ
ยังไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นมากมายในบ้านหลังนี้ครับนอกจากเฟสที่5วงจะหนีไป
โอ้แล้วทูซับเกมมันจะสงสัยครับควักเหรียญมาแล้วดูครับตัดภาพมาแล้วโดนเคาะข้ามมาเป็น B11 ครับน็อกไอซ์ไปได้โอ้โหเปิดมุมมานิดเดียวผู้ชมฮะ
โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นครับหน้าต่างนี้
ต้องปีนกลับครับตรงนี้แล้วตัดภาพมานี่ฮะโอ้โห CSAT กับทางฝั่งตัวซิกคาริโอผู้ชมครับจุตัดดุยขึ้นมาได้ครับฝั่งตัวเจ้าการ
ใช่ครับผมแต่ว่าต้องระวังให้ดีครับ CSA ทีมจะโดนวอลดัตเข้าด้านหลังเอานะครับ
โอ้โหไปมาครับแกจะโดนลุมอะไรนี้ครับ CSA ทีม
ใช่ครับผมสโมกกำลังจางๆครับวอลดัตเดอะเมอร์เดอร์ขึ้นมาได้แล้วปั๊มเลือดเต็มครับจังหวะนี้ M16 โหแล้วมุมนี้น่าจะได้เปรียบกว่าครับ ยิงในวงอยู่จะมีน็อกดาวน์เกิดขึ้นหรือเปล่าดูฮะจาก minimap ที่เราเห็นกันล่างเขาดินครับ ขึ้นรถแล้วครับวอลดัตเดอะเมอร์เดอร์ ยังไงฮะยังไงดีลุกไหมยังไม่ลุกครับมุมนี้ทัวร์ท็อปพีไฟผ่านประตูไป B11 หลบได้ครับ
ดูครับเข้ามาชาร์จกันสี่คนเราขึ้นมามุมนี้ยังไงดีโอ้โห จังหวะกันจนแล้วเข้าบ้านนี้เกือบเหมือนกันก็กอไผ่ โอ
โอ้โห
้ โหรวมไปชุดหนึ่งมีมาฮะ
แต่ RQ ก็ยังไม่ตัดสินใจเดินเข้ามานะครับจังหวะนี้กอไผ่เจ็บหนักมากต้องหลบเข้าบ้านไปปั๊มเลือดก่อนครับ
ต้องครับดูครับมาเซตกัน 2-2 ทางฝั่งตัว power 8แล้วบูบ้านข้างๆเป็น RQ Athena ครับ
ครับผม
อีกแล้วดูวงใหม่เปลี่ยน R แล้วครับทั้งคู่ต้องบูบุญเฟรม
โอ้แล้วมูฟเข้าไปนี่คือไม่ได้สะดวกเลย
นะฮะ อู้แล้วเนตเหมือนกันนะ D2E ป่าชั้น2ผู้ชมครับไม่มีใครอยู่ครับ D2E
ใครมูฟออกไปก่อนเนี่ยไม่ได้เปรียบเลยนะครับผมบอกเลย
โอ้โห วงนี้ครับ MITS กับ Armory Gaming ครับผู้ชมครับ
ใช่ครับผมรวมไปถึงทีหรือว่า Thunderbolt Sport ด้วยฮะมีตาตาสแปมไปหลังสโมกมีรถบางอยู่2คันครับผม จัดว่าสุนเลยครับสำหรับโกลเด้นแกโดนเคาะกลับมาจังหวะนี้หายไป15ครับ
โอ้โหอันหนึ่งแล้วดูครับ TG13
มุมนี้ค่อนข้างเสียเปรียบครับแล้วเดินต่อไม่ได้แล้วเสียรถไปแล้วแล้วเบเบ้ตัดน้องมีตาต้าได้ครับ
โอ้โหแกวัดโผล่มาวัดอยู่นานนะฝั่งมิสเตอร์ต้าผู้ชมครับ
ครับผม
บอกเลยนะจังหวะนี้หายซ่าทันทีนะ
หมวกอาจจะหายได้
แล้วนี่ครับรอเจมส์ทางฝั่งตัว CSA ทีมผู้ชมครับจัดดุย
เฟสที่5ครับเริ่มหนัวแน่นอนแล้วมุมนี้เข้ามาดีดูอีกับทางด้านทีทีน้องไปก่อนจาก B11 จังหวะนี้ปีนออกมาทามิ่งแบนเรียบร้อยอีกหนึ่งน้องครับผมจีนายเก็บตัวท็อปและจีนายโดนเทกลับมาจากชเวเบก็ไปโดนยิงแจมมาจังหวะนี้ก็ไผ่น็อกดาวน์ลงไปผม NPC จะใส่ 2K ได้ทางด้านหนึ่งก็ทีมซีเขตมีปัญหาเหมือนกัน RQ เดินได้มาแล้วเหมือนจะเหลือแค่คนเดียวที่ยืนอยู่หรือเปล่าครับ Power 888 ไอครับ
โอ้โหจังหวะเข้ามาที่บ้านฝั่งฟูครับไปน็อกมีอาจากพีระมิดเหมือนกันแล้วมุมนี้ออกมาทางบ้านต้องชุบที่นายก่อนมึงให้เบียร์ใจเย็นนั่นเพื่อน แล้วโอ้โห D2E ครับไปเน็ตซ้ำทางฝั่งตัวทีทีออกเกมเรียบร้อยดูวงนี้วงจะบีบมาและจีซ่ครับแล้ว 2K เหมือนกันจากมุมนี้แล้วเก่งโซ่ไปแล้วทางฝั่งนิวเอ็กจากนิวลูชั่นเหมือนกัน
เอาละครับเริ่มเปิดฟอร์มมา D2E เก็บทุนซับออกจากเกมไปอีกหนึ่ง kill ของ RQ Athena วอลดัตเดอร์เมอร์เดอร์เข้าช้ากว่า และก็จะได้เปรียบในจังหวะนี้เวลมอสกับ JCZ ต้องคอกันให้ดีๆโอ้ JCZ คว้า smoke มาปิดซ้ายขึ้นขวามาเห็น NPC สเปรย์ผ่านมาฝั่งนี้ไม่โดนครับผมคอสมอสปั๊มเลือดขึ้นมาได้
แล้วด้านหน้ามีทางฝั่งซีเกตดูขึ้นสโคปจากซีซั่นนอนๆมุมนี้แล้วด้านหน้าไปนอนอยู่แล้วรีเฟกครับเราสมัครเจ้าจ้ากันซิคาริโอเหมือนกันแล้วดูจาตุริตไปยิงน้องบีมจอร์เดนใครผู้ชมฮะ
เอาละครับเจดีแซนเมื่อสักครู่นี้โดนน็อกไปจาก GZ ไป Power ไปออกจากเกมไปในอันดับที่15แล้วน่าจะโดนตายเชิร์ตตีโดนตัดน็อกจากรีเฟกไปวิสัทเกมมิ่งเวลมอสตัด NPC คืนมาได้ด้านบนครับผมและสุดท้ายเวฟเอ็กเก็บ G9 น็อกดาวน์ลงไปอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายไอไม่ไหวครับเมื่อสักครู่นี้เอง
โอ้โหแล้วมุมนี้ขึ้นสโคปมาจากชเวฟด้านหน้าเป็น D2E ในอิงฟิกครับไปเก็บเจ้าการออกเกมแล้วตัดภาพมาอิงฟิกครับไปเทรดเชอร์ตี้จากซิคาริโอเหมือนกันแล้วมุมนี้ 2K ครับไปน็อกเวลหมดผู้ชมฮะ
อิลามิชเวว่านอนเนียนอยู่บอสซ่าน็อกดาวน์ลงไปจากสโตนครับเอ็มไอเทเริ่มเปิดมือครับน้องบีมไหลตายแล้วจีนายโดนเก็บจากบาก้าไปเคียวจียิงฟรีเอสุติเฮดช็อตใส่ทีจี13จังหวะนี้ทีจีคอนมอสกำลังจะน็อกดาวน์แต่เก่งโซ่ยังไง 2K ครับไปปิดเวลมอสออกจากเกมไปก่อนมิสต้าโดนระเบิดเก็บไปจากทีจี3ออนไลน์24เก็บน็อกอีกหนึ่งน็อกให้กับทีมครับ
โอ้โหออนไลน์เมื่อกี้ไปน็อกเออร์นี่แล้ว B11 ครับไปน็อกออนไลน์มาแล้ว B11 ซ้ำออนไลน์ออกเกมแล้วมุมนี้ซิคาริโอจบ 14 แล้วครับเรเวนคอร์เป็นระเบิดเก็บมีอาวาแล้วจบ 13 เหมือนกัน
โอ้โหรัวๆเลยคูณ4ชเวฟไม่ไหวโดนสวนกลับมาหาเลยครับ D2E จังหวะนี้ แล้วเก็บชเวฟออกจากเกมไปทางด้านหนึ่งครับผมจีแซโดนน็อกดาวน์จากไอ2อัมรีเกมมิ่งยิงฟรีรีเฟกตัดเบเบ้อีกครั้งหนึ่งโอกาสเป็นว่านัวมากๆเลยซีเอสน็อกไปอีกหนึ่งไอสโลตัดน็อกรถเฟียไปเก็บเก่งโซ่เป็นน็อกครั้งที่2เก่งโซ่เบเบ้โดนเก็บจากเกมไปโดยรีเฟกครับ
โอ้แล้วอาร์มโจนครับไปเก็บทางฝั่งจีแซออกเกมแล้วตัดภาพมาซุป77ครับไปเก็บคอสมอสออกเกมมาแล้ววงใหม่ตรงนี้ไปเข้าทางฝั่งตัวเอ็มทีเอสกับอาร์มอรี่เกมมิ่ง
โอ้ยไมเทสใช้จังหวะแค่อัปเดตเฟสที่2มา3ไหลเข้ามาแล้วโปรดิชั่นสวยมากครับนีโอจบในอันดับที่11ไปไกลที่สุดน่าจะเป็น KOG ขอบวงด้านบนครับ
โอ้โหตัดภาพมาD2E ไปครับคิวฟีดเพิ่งขึ้นคุณเฟรมเป็นไง
ครับผม
ต้องบอกว่ามีหลายไฟแล้วตัดภาพมาสโตนนี้ใช้สโมกอยู่ด้านซ้ายมือผู้ชมครับแล้วไอ้แป้งครับไปเก็บเอสซิได้หนึ่งน็อกเหมือนกัน
โอ้ไลแม็กไหลตายออกจากเกมไปแล้วครับสโตนยังเนียนอยู่มุมนี้มีรถบางด้านหลังด้านหน้ามีหินบางไอ16โดนเก็บไปจากแอคโคครับผมเซเดทีมนั่นเองนะ
โอ้โหแล้วฮาเซลครับไปเก็บคอสวอลตัดภาพมาอิสแป้งตายวงไปหนึ่งแล้วเอ็กโคครับไปน็อกทางฝั่งตัวดีเฟกจากวิสาเกมมิ่งเหมือนกันแล้วมุมนี้ซุป77
โอ้เอ็กโคเอาจัดเลยครับโกลเด้นแคทนะเป็น key man ของทีมเลยก็ว่าได้ครับบอสซ่าเล่นกับ smoke ไปด้านหน้าเคลียร์ space ไม่ได้เลยเอ็มไอเท
อุ้ยแล้ว เจอ
ฉีกมาแล้วบอลไซโดนสเปซไอเคมสวนกลับมาหายเหมือนกันนะ M4 ฟัวโต้โอ้โห
โอ้โหชุดเดียวจากปอนไซตัดภาพมาด้านหน้ามีดีครับสโตนครับเซสโมกตรงนี้อยู่
โตนเซต smoke ปิดตัวเองไปก่อนตรงนี้ smoke เต็มเลยฮะ
ครับ
KOG บอสซ่ายังน็อกดาวอยู่คานกลับมาให้เพื่อนชุบซุป77ทำได้ไหมฮะข้างหลังลิงยังไม่มีปะทะขึ้นมาคิวฟีดยังไม่มีลิงเลยจังหวะนี้ขึ้นมายิงเลเวนคอพูดปุ๊บไปปั๊บเลยฮะเลเวนคอ
ถูกต้อง โอ้โหไปเจอคุณขึ้นสะโคบมาจากกล้วยชีลากตามมาหาฟุกยังไม่เจอจนแล้วดูวงมันบีบกล้วยชีลุกไหมลุกมาสเปรย์มาจากฟุกเรียบร้อยจบมา โอ้โหบอกเลยว่าระยะอย่างเงี้ยแล้วโดนเน็ตมาครับฟุก
มีอาต้องนอนเนียนๆมาโดนทางด้านหนึ่งมีอาโดนยิงมาครับผมก้อยชีโดนเก็บไปแล้วแล้วบาก้าโดนตัดน็อกจากรถไฟออกจากเกมไปเลยครับผมฟุกเชนโดนน็อกมาจากคอนเซปต์แล้วอาคิโอเทน่าจบในอันดับที่10 D2E คนสุดท้ายเลยครับ
โอ้โหเป็นคิวของเอลจีแล้วขึ้นสโคปมาเมื่อสักครู่นี้แล้วตัดภาพมาสโลครับไปน็อกทางของ 2K ได้เรียบร้อยสโตนครับไปน็อกพีระมิดมีอาเหมือนกัน
โอ้แล้วมันออกจากเกมไปเลยครับพีระมิดอันดับที่
โอ้โห
8 ครับ TMC เขตอันดับที่ 9 ครับผม KOG ขยับเข้ามาเหลือ 3 คนได้มาแล้ว 3 kill อามูรีเกมมิ่งต้อง set zone ให้ดีฮะต้องระวังอย่างเดียวคือโกลเด้นแคทด้านนอกวงครับ
โอ้โหแล้วเมื่อกี้หลังบ้านไอโซโลผู้ชมครับมีอิงฟิกจากวิสากันซ้ายมือด้านนี้ครับ KOC คอนเซ็ปต์ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เหลือ 20 อะไรครับ 7 ทีมแล้วคอนเซปต์ DP สเปซใส่หัวฮาเซลน้องดาวไปอาม่าสแปมผ่าน โดนด้วยครับผม 20อะไรครับพลิกสายมาจะเก็บให้ได้อาม่ายิงติดรถตัวเองไปก่อนแล้วแชมป์ไม่โดนชนจากซูป77ไปแล้วคอนเซปต์ขาดเม็ดเดียวขาดเม็ดเดียวมุมนี้เข้ามาย้ายสโลน็อกดาวน์ลงไปจังหวะนี้ KOG ทิ้งไว้หนึ่งด้านนอกแล้วด้านหลังเปิดเอดมาเรียบร้อย2สเปรย์ล่างมาเป็น double knock ของไอ2เลยครับ
โอ้โหต้องชมจังหวะปีนหลังคาไปดูครับได้ไป2 kill ทางฝั่งตัว i2 ครับ AT มอริอเมริกเกมมิ่ง โอ้โหจังหวะปีนบ้านลงมาดูตรงนี้ฮะ
โอ้แล้วเป็น timing ที่เขากำลังปั๊ม first aid kit ขึ้นมาด้วยครับ KOG วิสัทออกไปก่อนในอันดับที่
ถูกต้องครับ
7 มุมนี้เข้ามาสโตนนอนทันนอนทันด้านขวาของอาม่าขอขาสโตนขอขาขอครับเรียบร้อยเลยฮะอาม่าได้สโตน
เรียบร้อยฮะ โอ้โหบอกเลยว่านี้บรรจงครับบอกเลยว่าเม้มปากยิงทางฝั่งตัวอาม่าแล้วบรรจงเคาะสโตตรงนี้เรียบร้อยครับไปคิวของอาม่า
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ลิงซีเอสถึงแม้จะเสียเลเวนคอลไปแต่ว่าโซนของเขาจัดว่าแน่นเลย
ถูกต้องครับโอ้โห
นะครับผมยืนขวามาได้ KOG ปั๊มเลือดขึ้นมาก่อนครับคอนเซ็ปต์ที่ทิ้งไว้ด้านนอกตรงนี้
เอา แล้วโหแล้วโซนใหม่ครับ เข้าติด MITS หน่อยหนึ่งนี้
รวมไปถึงลิงเทสที่ขยับไม่เยอะครับ
ถูก ต้องครับผู้ชมครับน่าสนใจเหมือนกันครับไฟนี้
ไปนี้น่าสนใจและมาดูกันว่าจะทำได้หรือไม่ครับรถเฟียสครับ ยังเช็คขอบวง blue zone ด้านนอกอยู่นะครับถึงแม้จะไม่มีคน
เหมือนแกกลัวนะใช่ครับ โอ้แล้วตัดมาครับกลายเป็นว่า move ไกลสุดครับอามูรี่เกมมิ่งผู้ชมครับ
ต้องครับผม
โอ้โหอยู่ในบ้านสวยๆมา3วง3เฟสครับผู้ชมครับ
ถือว่าคุ้มแล้วนะต้องได้ประมาณ top 5เนี่ยขนาดอยู่กลางวงมานานนะครับพี่เดียวท่านผู้ชมครับ
โอ้แล้วไอสองครับด้านหน้าขวามือสู้นี้ครับมี KOG อยู่ต้องเจอไหม MM เสร็จสมองมาหนึ่งลูกแล้วโอ้โหฮาเซลครับไปเก็บคอนเซปต์จบอันดับที่6ครับ
เอ้า
King of Gamer ครับผู้ชมครับ
ทีม 14 ชีวิตครับ MM ครับขับรถเข้ามาเล่นในซาโมครับมีเซตปิดขวาไปด้านซ้ายต้องระวังปอนไฟให้ดีครับที่งูนอนเนียนอยู่ครับ
อุ้ย ต้องครับอู้แล้วธนโบครับ
TBE เอาอ่ะท่านผู้ชมครับ
อุ้ย หลุดมา4คนตรงนี้ผู้ชมครับคุณเฟรม
ใช่ครับอยู่ในบ้านหลังนั้นตั้งแต่เฟสที่1ครับแล้วเรียบร้อยไอสโลโดนคอมาเป็นสเปรย์มาเลยไอโคเก็บอาร์เซลไปด้วยเป็น double knock เอโคและเอโคเดินต่อจังหวะนี้โดนสวนกลับมาจากไอสองน้องดาวเป็นทีบีมาช่วยยิงด้านหลังแล้วเรียบร้อยโดนเก็บออกจากเกมไปโกลเด้นแคทออกจากเกมในอันดับที่5ครับเป็นทีบีเก็บ2เลยฮะ
อุ้ย โอ้โหหลังแตกผู้ชมครับจะขึ้นไปป่าทางฝั่งตัวโมดี้เกมมิ่งตรงนี้แล้วดูครับต้องเล่นคนเดียวไอ้สองนี้เซตโซนมีสโมกอยู่ ยังได้ผู้ชมตรงนี้ฮะ
เข้ามาได้ครับ ไม่รอดแล้วครับไอสโลไหลใต้ไป
โอ้โหทันเดอร์โบแกแสบจริงครับผู้ชมครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าโกลเด้นแคทก็แสบนะลากไป2น็อกก่อนจากเกมออกไปรถเฟียสระเบิดไปหาไอ้2 damage ติดไปประมาณ50ไล่อีกลูกหนึ่งรถเฟียสยังไงอย่างด้านหนึ่งปอนไซขึ้นมาเก็บฮาเซลออกจากเกมเป็น last shot มาครับ
คัดมาตรงนี้ครับแล้วเฟียสถึงมาเรียบร้อยครับโอ้โหอาบูริเกมมิ่งจบอันดับ4
โอ้แล้วมุมนี้ตะเบคูณ4 TB ได้มา1น็อกเอ็นก็ตัดอาม่าออกจากเกมไปเลยครับผมตรงนี้ปั๊ม bandage ปั๊ม bandage ขึ้นมาได้ด้วยครับผม MM ยังหลบมุมนี้อยู่ครับ
โอ้โห 4-2-2 จนตรงนี้ฮะ
เฮ้ย
แล้วบอลใส่ไปเน็ตน็อกเอ็มเออาร์ครับโอ้โหลิงครับงานเข้าที่เราเป็นและเลนลูกนี้จากบอลใส่แล้วต้นไม้เอาไปหาร
เรียบ
เรียบร้อยครับลิงก์จบ3ผู้ชมฮะ
2 ทีมครับ2-4
ไม่ถือว่าลุมนะฮะไม่
ไม่ถือว่าลุมหรือเปล่าก็ต้องดูกันนะทีบีไหลขวามาเป็นเดอะก็อดครับผมกับทางด้านเอ็นก็อดก็อดกับก็อดมาเจอปอนไซฮะแล้วจังหวะนี้พีซี่
ถูกต้องครับผม จั่วใส่ต้นไม้ผู้ชมครับเห็นนาตานีหรือยังไง
พีไฟอยู่ว่ารถเฟียยังฉีกเล่นด้านหลังสุดครับผมละวงในเฟสที่ 8 เนี่ยเหมือนจะเป็นเอ็มไอเทที่อยู่ติดขอบกว่าเป็นปอนไฟแล้วเอาอีกหนึ่งทีฮะเดอะก็อดลากมา
โอ้โหต้องจั่วตามพุ่มนะคุณเฟรมตรงนี้ครับเช็คงูผู้ชมฮะ
ครับผม
โอ้แล้วดูว่าสี่คนตรงนี้ครับไม่ผีผาม
ปอนไซกับรถเฟียจะทำได้หรือเปล่าครับ2-4 เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับในซีซั่นที่
ถูกต้องครับ
1 ของ RRQ Athena ครับ
โอ้โหคือทำให้ชุดเจอกับโตเกียวนะ
เอ้ยแล้วสเปย์มาเก็บหนึ่งก่อนเฟียถอยน็อกดาวน์จากปอนไซมาขึ้นสเปย์มาได้ไหมลากมาไปใช้กำลังจะน็อกดาวน์แต่ยังไม่น็อกดาวน์จังหวะนี้ reload กันก่อนครับเหมือนจะคานไม้เพื่อนแล้วพีไฟต่อยังไม่ได้ครับผม
โอ้โหดูครับตรงนี้หาเจอทางฝั่งตัวปอไซไม่เจอทางฝั่งตัวเดอะก็อตตรงนี้แล้วต้องคานมาชุบเพื่อนก่อนเดอะก็อต
รถเฟียขึ้นมายิงครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับกำลังจะเอ็นก็น็อกดาวน์ลงไป2-2 จังหวะนี้ปอนไซต้องใช้จังหวะนี้ปั๊มเลือดขึ้นมา2-2 แล้วเลือดเต็มทั้งคู่รถเฟียเอาอีกเป็น2-1เฉยเลยจาก2-4เฮ้ย
สุดท้ายวิ่งขึ้นมามุมนี้แล้วเดอะก็อต
เอา1-1
กดเฟียสครับกับเดอะก็อตมุมนี้แล้วดูคอสมุมข้างมา
โอ้โห ปอนไซรีบไปหน่อยครับเมื่อสักครู่นี้รอยังรอได้อยู่นะครับ
เราต้องดูมุมนี้ครับบอกเลยว่าลุกก่อนโดนแน่ครับโดนแน่แม่จ๋า
ระเบิดรถเฟียส
โอ้โหเราเฟียสแกง้างิ
ระเบ ดคัดสรรมาจากบ้านถึงไหม ไม่ถึงครับผม
โอ้โหบางไปนิดนึงมุมนี้ครับแล้วดูคานมาตรงนี้ผู้ชมฮะเอาละฮะ
รถเฟียส คานจะกลับไปให้เพื่อนชูบครับเฟียสทอยกับพีซี่ผีฝ่ายผำมีพุ่มอยู่มีพุ่มอยู่ลุกขึ้นมาแบบนี้เป็น MIT
MITS
เฉยเลยครับผมโ
โอ้โหที่คือประสบการณ์ของทีมชมเขา2-4เอาแล้วครับไปถือว่าลุมครับ
อ้โหไม่ถือว่าลุมจริงๆครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับผม
โอ้โหทันเดอร์บูครับกลับไปเรื่องตีมือตัวเองนะฮะจริง
เหมือนว่า จังหวะสุดท้ายเนี่ยโอเคครับผม Thunderbolt Sport เนี่ยเดินมา4ก็จริง
ครับ
แต่ความนิ่งของ MIT 2คนเนี่ยเขาไม่ได้นอนมุมเดียวกันเขานอนมุมขวากับซ้าย
นอนแยกใช่ครับ
ใช่ครับผมนี่ครับแมตต์ลิซอครับอันดับที่1ครับในเกมที่ผ่านมาเป็น MIT ครับ26คะแนนครับ11 kill อันดับที่2เป็น Thunderbolt Sport ครับ4 kill 16คะแนนครับ3เป็น Golden Cat ครับ8 kill 14คะแนนครับ Armory Gaming ครับอันดับที่4ครับ5 kill 13คะแนนอันดับที่5 Link TS ครับ2 kill 12คะแนนครับอันดับที่6ครับ King of Gamer ครับ4 kill 8คะแนนอันดับที่7 RQ Athena ครับ6 kill 7คะแนนครับอันดับที่8 Wild Dust The Murder ครับ5 kill 5คะแนน
ต้องฮะแล้วดูครับทางฝั่งตัวมอสคิวใน map นี้ผู้ชมครับนี่ไงมิดรถเฟียสครับ6 kill ครับแม็กดิสแทนเป็นทางฝั่งของตัวเบฟนะจาก CS เอทีมนะครับมอสเกเนตครับ D2E ครับจาก RQ ชนะครับ13 ลูกนะฮะและมอสเมดในเกมนี้ครับทางฝั่งตัว Armory Gaming i2 นะสุดท้ายครับ การ move หรือการเดินทางในเกมนี้ฮะลิงก์เทียครับฟุกเทียครับ 9,500 เมตร 9 กิโลกว่า
ประมาณนั้นนะครับผม
ตรงนี้นะฮะ
MVP ครับต้องแน่นอนอยู่แล้วครับรถเฟียสฮะ
โอ้โห เป็นไงฮะโอ้เป็นไง
ช็อตสุดท้ายปิดเกมให้ MIT คว้า chicken dinner ได้ครับ6 kill ครับ
เอาละครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ในช่วง First Chicken Dinner of the Day by KFC นั่นเองนะครับ
ครับผม
ผมยังไม่สัมภาษณ์ครับ ผมบอกโปรโมชั่นก่อน
ได้
เติมความอิ่มพร้อมลุยกับ KFC The Box ครับชุดละ
ครับ
149 บาท คุณงงไหมคุณมายืนรับชุด 149 บาท คุณไปซื้อได้ แต่ว่าต้องซื้อทางออนไลน์เท่านั้นนะ
ครับ
พอซื้อทางออนไลน์เนี่ยคุณจะได้โค้ดมาเติม
อ๋อ
เป็นชุดใน PUBG Mobile นั่นเองนะครับ
โอเค
โอเค ขอสัมภาษณ์เลยแล้วกัน
ครับ
คุณบอมจัดไป
เป็นไงเกมนี้ต้องบอกเลยว่าจัดว่าทุลักทุเลพอสมควรอึดอัดไหมครับผมเกมแรกของวันนี้
ครับ
อึดอัดมากครับ เพราะว่าเรายังไม่ปลดล็อกแล้วก็เมื่อกี้วงเข้าหาเรา แต่เราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยได้เปรียบ เลยเล่นกันแบบอึดอัดมากครับ จะทำอะไรก็ลำบาก
ครับ
พื้นที่เนี่ยถ้าไปมองในเฟสที่ 5 จัดว่าคือเข้าไปเนี่ยเร็วแต่ถือว่าพื้นที่เนี่ยเสียเปรียบมากตั้งรับยาวๆเลยสื่อสารกันในทีมยังไงครับเพราะว่าเอาจริงคือโดนทุกมุมเลยนะ
ใช่ครับ เราก็พยายาม play safe ใน timing ที่มันไม่ควรเล่นนะครับ แล้วเราก็หา timing ใน ที่มัน เหมาะกับการเล่นของเรา เราเลือกเล่นใน timing ที่ถูกต้องก็เลยทำให้เราปิดเกมได้ครับ
ครับ ก็ต้องขอถามเพิ่มอีกนิดนึงครับ จังหวะสุดท้ายที่เราเหลือ2กับ4เนาะ
ครับ
เราคอกันยังไงครับ เล่นกันแบบนั้นยังไง
ตอนนั้นผมตั้งใจให้ปอนไซเปิดจุดแค่คนเดียว เพราะว่าผมคิดว่า ศัตรูไม่รู้ตำแหน่งผม แล้วคราวนี้ผมเลยให้ปอนไซยิงเพื่อดึงดูดไปที่ปอนไซคนเดียว แล้วผมรอจังหวะให้ศัตรูวิ่งหลุดแล้วผมจะเปิดน็อกให้ได้ก่อน เพื่อทำให้จำนวนคนมันกลับมาใกล้เคียงกัน เพราะตอนแรกเราโดน 4-2
ใช่
ครับผม
ณ ตอนนั้นนี่คือรู้อยู่แล้วไหมว่าอีกทีมนึงเนี่ยมีครบตีแน่นอน
รู้ครับ เพราะว่าผมอ่าน kill feed ไว้ว่า
คือชัวร์เลย
ชัวร์เลยว่าอีกทีมเหลือ 4 คนครับ
ครับ มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆชาว MITH ไหม
มาแล้ว
ก็
มาแล้ว
ขอบคุณทุกคนนะครับเมื่อถ้าอาทิตย์ที่แล้วพวกเราทำไม่ดี แต่ก็ยังมาเข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็มาคอยพิมพ์ให้กำลังใจตลอด นะครับ ก็ฝากเชียร์พวกเราต่อไปนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ในซีซั่นนี้ MITH จะเล่นให้เต็มที่ครับ
และนี่ก็คือ
โอเคเนาะ
MITH นั่นเองนะครับผมเก็บไก่แรกของวันนี้ไปได้นั่นเองนะครับผมคะแนนก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับผม
MITH ใช่ครับ อันนี้คือหิวใช่ไหมครับ พกมาด้วย
ก็กินไก่อะครับ
เอาให้ดูเลยนะครับผมนี่คือกินไก่ให้ดูเลยโอเคครับ
ครับ
โอเค
ผมตอนนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของรถเฟียสจาก MITH MVP ของเกมที่ผ่านมานะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์สักครู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็กลับมาวิเคราะห์กันว่าอะไรที่ทำให้ Thunderbolt เข้ามาโดยที่ไม่มีบาดแผลเลยแล้วก็ MITH ปิดเกมนี้ได้ยังไงนั่นเองครับ
ครับ พักกินไก่ครับ เป็นไงครับ
ขอคะแนน อันนี้เป็นคะแนนสำหรับ กลุ่ม
ครับ
ที่เล่นกันมา โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเบียดจัดๆครับผม หัวตารางครับ
อืม
Power 888 KPS ที่จบ week ที่แล้วเนี่ย จบอันดับที่ 1 นะ แต่ว่า RQ นะครับผมไล่เข้ามาเหลือแต้มเดียว
อืม
130 กับ 129 ตามลำดับเฟสแคมวันนี้ไม่ได้เล่นนะครับผม 115 ครับผมเดย์เทรด108 ครับครึ่งหลัง
รอสู้ใช่
นี่คือ 13 ถึง 24 ครับผม
ครับ
โอ้นี่คือสปอร์ต 73 ครับผม Purple Mood 71 ครับ CSS เอ้ย ถือว่าเล่นเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมกระโดดขึ้นมา
อืม
69 ครับผมซูซ่าสควอต69 ครับ